อ่าข้อนี้นะครับก็เขาบอกว่า ปริมาตรถังที่บรรจุออกซิเจนเนี่ยมีปริมาตร สามสิบ ลิตร มีจำนวน สี่ โมล แล้วก็ถังอีกใบหนึ่งเนาะเป็นสูญญากาศด้วยเนาะแสดงว่าเดิมมาความดันเป็นศูนย์มีปริมาตร ยี่สิบ ลิตร ปรากฏว่าเปิดวาล์วปุ๊บให้แก๊สไหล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 ไปจนทั่วจนหมดปุ๊บถามว่าในถังนี้ มีจำนวนโมลเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองครูให้เป็น เอ็น สอง แล้วกันเนาะแล้วอันนี้เป็น เอ็น หนึ่ง แล้วกัน ถ้าเดิมคือ C หมายความว่า เอ็น หนึ่ง บวก เอ็น สอง ต้องเท่ากับ C นะครับอ่ะทีนี้หลังจากนี้ข้อมูลแค่นี้มันมันน้อยเนาะ อ่ะ ครูก็เลยสมสมมุติอันนี้คือสิ่งที่สมมุตินะครับว่าเออ หลังจากที่เราปลดปล่อยทุกอย่างถูกไปหมดแล้วอ่ะแสดงว่าความดันในถังเป็น P ละกันนะครับอืม ทีนี้นะครับ ไม่ว่าถ้าเกิดว่าครูคิดโมลรวมทั้งหมด ก็ใช้สูตร พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เราแค่ใส่คำว่ารวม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 ไปก็พอนะครับอ่ะ แต่ว่าถ้าครูคิดในถังนี้เนาะก็จะเป็น พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ เอ็น หนึ่ง อาร์ ที หนึ่ง ถ้าคิดในถังนี้ก็จะเป็น พี สอง วี สอง ส่วนด้วย เอ็น สอง อาร์ ที สอง นะครับอ่ะ ทีนี้อุณหภูมิเท่ากันเนาะดังนั้นครูก็แค่ลบ ไอตัวที่ห้อยตัว t ไปให้หมดมันจะได้เป็นตัวแปรตัวเดียวกันนะครับประมาณนี้อ่ะ แล้วยังไงต่อดี อะไรอีกที่มันเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าครูคิดแยกถังจะคิดรวมถังนะครับความดันในถังทั้งหมดจะต้องเท่ากันปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บอ่ะทุกคนก็จะเห็นแล้วว่าโอ้มีแค่สองตัวแปรที่มันไม่เหมือนกันในทั้งในทั้งสองถังแม้ว่าจะเปิดแก๊สให้ไหลรั่วทั่วถึงกันหมดก็ตาม อ่ะ จาก เอ็น หนึ่ง บวก เอ็น สอง เท่ากับ สี่อ่าครูก็ย้ายข้าง อาร์ ที ไปหารเนาะมันจะได้เป็น P เอ่อ วี หนึ่ง หารด้วย อาร์ ที บวก P วี สอง หารด้วย อาร์ ที เท่ากับ สี่ อ่ะที่เหลือครูก็แทน วี หนึ่ง คือ สามสิบ วี สอง คือ ยี่สิบ ไปนะครับมันจะได้เป็นเลขอันนี้เป็น สามสิบ อันนี้เป็น ยี่สิบ เนาะ มันจะได้เป็น ห้าสิบ P ส่วน อาร์ ที เท่ากับ C P ส่วน อาร์ ที จึงเท่ากับ สี่ ส่วน ห้าสิบ อ่ะติดไว้ก่อนนะครับมันอาจจะไม่รู้ใช้ประโยชน์อะไร เนื่องจากเขาถามว่ามันรั่วไปยัง เอ็น สอง เท่าไหร่เนาะครูก็เลยยึดสมการนี้แล้วกันแล้วเอา อาร์ ที ไปหาร เอ็น สอง ของเราจะเท่ากับ P วี สอง ส่วนด้วย อาร์ ที โอ้คุณคุณนะเนี่ยตัวนี้ อ่า วี สอง ครูคือ ยี่สิบ P ส่วน อาร์ ที ของครูคือเลข สี่ ส่วน ห้าสิบ เนาะ โดยที่ครูยึดว่าตัว R ตัวนี้นะครับสอดคล้องกับปริมาตรที่เป็นหน่วยลิตรแล้วนะครับและ P มันมันเป็นหน่วยอะไรก็ช่างนะครับดังนั้น โมลมันจะต้องออกมาเป็นเลขเดิมเสมอเป็นหน่วยเดิมเสมอนะครับหรือแปดส่วนห้าหรือเลข หนึ่งจุดหก โมลนั่นเองนะครับ อืมเป็นคำตอบประมาณนี้นะฮะอ่ะ ข้อถัดไป เขาบอกว่าแก๊สฮีเลียม สอง โมล อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียส กับแก๊สอาร์กอน หนึ่ง โมล อุณหภูมิ สามสิบ องศาเซลเซียส จงหาว่าอุณหภูมิผสมเป็นเท่าไหร่นะฮะ อ่า ยังง่ายกว่าข้างบนอีกเนาะ N รวม T รวมเท่ากับ N หนึ่ง T หนึ่ง บวก N สอง T สอง N รวมก็คือโมลทั้งหมดที่เอามารวมกันเนาะ คือ สาม โมล T รวมเดี๋ยวค่อยหา N หนึ่ง สอง โมล ของแก๊สฮีเลียมนะครับ T หนึ่ง หกสิบ องศาเซลเซียส หรือบวกด้วย สองเจ็ดสาม นะครับ อ่า เป็น สามสามสาม อันที่สองเป็น หนึ่ง โมล ของแก๊สอาร์กอนนะครับ อุณหภูมิเป็น สอง เอ้ย สองบวก สองเจ็ดสาม ก็เป็น สามศูนย์สาม นะครับ อ่ะ T รวมของเราจึงเท่ากับเลข หกหกหก โอ้ เลขไม่ดีเลยนะครับ บวก สามศูนย์สาม ได้เลข เก้าหกเก้า ส่วน สาม หรือเลข สามสองสาม เคลวิน อ่ะ เอาเลขนี้ลบ สองเจ็ดสาม นะครับ มันจะได้เลข ห้าสิบ นะครับ อ่า หรือเป็นเลข ห้าสิบ องศาเซลเซียส นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบ อ่ะ ข้อถัดไป จากรูปนะครับ เขาบอกว่าอัดแก๊สอาร์กอนและนีออนเข้าไปทั้งสองข้างเนาะ ฝั่งนี้มีอาร์กอน ฝั่งนี้มีนีออน อ่ะ แล้วไงต่อ ซึ่งมีลูกสูบทั้งสองขั้นไว้ อ่ะ สมมุติว่าไอ้ลูกสูบนี้เล็กมากแล้วกันไม่คิดปริมาตรเขาเนาะ อ่า ฝั่งนี้ให้มี สอง โมล ฝั่งนี้ให้มี สี่ โมล นะครับ อ่ะ แล้วก็ปล่อยให้ลูกสูบนี้เลื่อนไปเลื่อนมาจนกระทั่งมันหยุดนะครับ อ่ะ แล้วถามว่า เอ็กซ์ หนึ่ง ต่อ เอ็กซ์ สอง มีค่าเท่าไหร่ อ่ะ มันหยุดเนี่ย มันดันได้ก่อนนะ ลูกสูบมันขยับเคลื่อนตัวได้เพราะอะไรเนาะ ภายใต้ข้อเงื่อนไขว่าอันนี้เนาะ ลื่นนะครับ ลื่นเลย แสดงว่ามันดันได้ และอย่างที่สองก็คือความดันในทั้งสองฟากไม่เท่ากันนะครับ อ่ะ อันนี้เป็น พี หนึ่ง อันนี้เป็น พี สอง นะครับ มันจะหยุดเคลื่อนตัวเมื่อไหร่เนาะ หยุดเคลื่อนตัวก็ต่อเมื่อความดันทั้งสองฟากเท่ากันนะครับ เนื่องจากว่าแรงเท่ากันนะครับ อืมเอาละ ภายใต้เงื่อนไขแค่นี้แหละ เราจะมาดูกันว่าเราจะทำไงต่อดี อ่ะ อันนี้จะเป็นสิ่งที่เราจะได้เรียนในเนื้อหารอบถัดไปที่ครูยังไม่ได้สอนนะครับ สอง ระบบที่อยู่ติดกันจะมีอุณหภูมิเท่ากัน อันนี้ต้องรู้เองนะฮะ ที หนึ่ง เท่ากับ ที สอง แล้วมีอะไรอีก ปริมาตรเนาะ อ่ะ ครูติดปริมาตรไว้ก่อนละกันนะครับ ทีนี้ครูสมมุติว่าพื้นที่หน้าตัดทั้งสองทั้งกล่องนี้นะครับ มันต้องเท่ากันแหละเนาะ ไม่งั้นมันจะเริ่มคำนวณยากเกินไป ดังนั้นเราเลยรู้ว่า เออ ปริมาตรมันไม่เท่ากันหรอก แต่จากรูปเนาะ เรารู้ว่าปริมาตรมันเท่ากับ A คูณด้วย x นะครับ อ่า ดังนั้น พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ครูเปลี่ยน V ให้เป็น A คูณด้วย x แล้วกันเนาะ เป็น เอ็น อาร์ ที อุณหภูมิเท่ากัน R ค่าเดิม โมลไม่เท่า อ่ะ A ไม่เท่า ความดันเท่ากันเนาะ เพราะมันดันกันจนจุด จึงได้ป่ะ เอ็กซ์ หนึ่ง ส่วน เอ็กซ์ สอง เท่ากับ เอ็น หนึ่ง ส่วน เอ็น สอง เป็นสิ่งที่เขาถามเนาะ เอ็น หนึ่ง ก็คือ สอง เอ็น สอง ก็คือ สี่ ก็เลยตอบ หนึ่ง ต่อ สอง เป็นคำตอบนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ข้อถัดไป แก๊สฮีเลียมบรรจุในถังใบสองใบซึ่งเชื่อมต่อกันผ่านวาล์ว อ่าคราวนี้ครูไม่เข้าใจผิดแน่ๆนะฮะถังสองใบเชื่อมต่อกันผ่านวาล์วนะครับ ถังใบแรกมีสองบรรยากาศมีสิบลิตร ถังใบที่สองมีสามบรรยากาศมีสิบห้าลิตร เปิดให้ถังทั้งสองถ่ายเอ่อถ่ายเทไม่มีการถ่ายเทความร้อนอ่ะแสดงความหมายของเขาคือไม่มีการสูญเสียพลังงานนะครับ ก็เป็นที่มาว่าสูตรมันทำไมมันเป็นสูตรอย่างนั้นนะครับซึ่งยังไม่พูดถึงก่อน อ่ะเขาถามว่าความดันใหม่เป็นเท่าไหร่นะครับอ่ะ P รวม V รวมเท่ากับ พี หนึ่ง วี หนึ่ง บวกด้วย พี สอง วี สอง P รวมติดไว้ก่อนเนาะ V รวมเราคือ ยี่สิบห้า พี หนึ่ง เราคือสองละกัน วี หนึ่ง เราเลยเป็นสิบ อันอันนึงเป็นสามคูณด้วยสิบห้า P รวมของเราจึงมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ บวก สี่สิบห้า แล้วหารด้วย ยี่สิบห้า เนาะ เป็น หกสิบห้า หารด้วย ยี่สิบห้า ครูเอาให้เลขมันง่ายกว่านี้แล้วกันจะได้คิดเลขง่ายๆก็เป็น สองจุดหก เอ ที เอ็ม เป็นคำตอบนะครับอ่ะ หน้าสุดท้ายอ่ะเอาละ เขาบอกว่าแก๊สกอจำนวนหนึ่งโมล อุณหภูมิหนึ่งร้อยเคลวินบรรจุในถังหนึ่งลูกบาศก์เมตร อ่ะ แก๊สกอก่อน อันนี้กอนะหนึ่งโมล หนึ่งร้อยเคลวิน หนึ่งลูกบาศก์เมตร ถังขอไข่ มีสองโมล สองร้อยเคลวินแล้วก็ปริมาตรสองลูกบาศก์เมตร เมื่อต่อท่อปึ้ง อ่ะต่อท่อให้มันผสมกันเลยโดยไม่เกิดปฏิกิริยาอ่ะ เขาถามว่าความดันของแก๊สมีค่าเท่าไหร่เนาะ ก็ พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง เอ้ยไม่ใช่ เขียนผิดเนาะ P รวม V รวมเท่ากับ พี หนึ่ง วี หนึ่ง บวก พี สอง วี สอง อ่ะแต่ว่าโอ้ครูครับ พี หนึ่ง ก็ไม่รู้ พี สอง ก็ไม่รู้ทำไงดีวะเนี่ยอ่ะ ข้อมูลที่ให้มาเพียงพอที่เราจะหาได้นะฮะอ่ะแต่หาไงเดี๋ยวครูบอก ปึ๊บ อืม เป้าหมายเราคืออ่ะในถังแรกเนาะเราจะหา พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ เอ็น อาร์ ที พี หนึ่ง วี หนึ่ง คูณกันเท่ากับ N ก็ได้ เอ็น อาร์ ที เนาะ ซึ่งเขาบอกว่าเอ่ออ๋อ ไม่โอเคบอกอุณหภูมิมาอ่ะ กูเลยเขียนเป็น เอ็น หนึ่ง T R R T หนึ่ง แทนเนาะอันอีกอันนึงก็เหมือนกันเนาะ พี สอง วี สอง เท่ากับ เอ็น อาร์ ที แต่เขียนเป็น N ห้อยสอง T ห้อยสอง นะครับ อ่ะเราก็แค่เอาก้อนนี้กับก้อนนี้เข้าไปแทนในนี้ จบนะครับก็จะกลายเป็น P รวม V รวมของเราก็คือสาม พี หนึ่ง วี หนึ่ง เราเลยเป็น เอ็น หนึ่ง อาร์ ที หนึ่ง พี สอง วี สอง เราเลยเป็น เอ็น สอง อาร์ ที สอง นะครับ P รวมของเราจึงมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสามแล้วคูณด้วยจำนวนโมลหนึ่ง เอ็น หนึ่ง ก็คือหนึ่งนะครับ R คือ แปดจุดสามหนึ่ง ที หนึ่ง ก็คือหนึ่งร้อย แล้วก็บวกด้วย เอ็น สอง ของเราคือสอง R ของเราคือ แปดจุดสามหนึ่ง ที สอง ของเราคือสองร้อยนะครับอ่ะ อ่าครูขออนุญาตดึงเลข แปดจุดสามหนึ่ง แล้วกันเดี๋ยวค่อยคูณเป็นครั้งสุดท้าย ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยบวกสี่ร้อย ได้ ห้าร้อย ส่วนสาม โอ้โห เลขแย่มากเลย อ่ะ ที่เหลือเราก็จะมาประมาณกันว่ามันน่าจะได้เลขอะไรเนาะ อ่ะ ครูเห็นสาม เอา เอาสามไปหารเลขข้างหน้าก่อนละกันเนาะ เพราะมันห้าคูณอะไรมันจะคูณง่าย ก็กลายเป็น สองจุด เจ็ดเจ็ด มั้ง นะคูณได้ห้าร้อยนะครับ อ่ะ คูณไปก็จะได้เลข สองเจ็ดเจ็ด คูณห้าเนาะ แปด สิบสาม ปึ๊บ หนึ่ง สาม แปด ห้า โอ้ มีพอดีเลยฮะ ครูนึกว่าจะต้องประมาณเพิ่ม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ หน่วยปาสคาล อ่ะ ข้อสุดท้าย อ่ะ แก๊สมัน เอ่อ แก๊สไฮโดรเจนบรรจุในถังกและขอ ซึ่งมีวาล์วต่อถึงกัน ถังกมีอุณหภูมิ สามสิบ องศาเซลเซียส ปริมาตร หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร แก๊สไฮโดรเจนมี หนึ่ง กิโลกรัม เอ่อ อุณหภูมิ เก้าสิบ องศาเซลเซียส ปริมาตร สาม ลูกบาศก์เมตร แก๊สไฮโดรเจน สาม กิโลกรัม เมื่อเปิด อ่า พอแล้วมีแก๊สไฮโดรเจน สาม กิโลกรัม เมื่อเปิดวาล์วผสมกันหมดเกิดอะไรขึ้น อ่ะ มาดูก่อนเนาะ เพราะเมื่อกี้ครูอ่านไปครูลืมหมดเลยนะฮะ ถังกอก่อน อุณหภูมิ สามสิบ องศาเซลเซียส บวก สองเจ็ดสาม ไปเลยละกันเนาะ เป็น สามร้อยสาม เคลวิน ปริมาตร หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร แล้วก็แก๊สมีแก๊สไฮโดรเจนด้วย อ่ะ ไฮโดรเจนจำนวน หนึ่ง กิโลกรัม อีกถังหนึ่งถังขอนะครับ มีแก๊ส เอ่อ มีอุณหภูมิ เก้าสิบ องศาเซลเซียสเนาะ บวก สองเจ็ดสาม เข้าไปได้เลข สามหกสาม เคลวิน มีปริมาตร สาม ลูกบาศก์เมตร มีแก๊สไฮโดรเจนจำนวน สาม กิโลกรัม โอเค มาแนวเหมือนข้อเมื่อกี้เป๊ะเลยนะครับ ถามอุณหภูมิผสมเท่าไหร่ อ่ะ N รวม T รวมเท่ากับ N หนึ่ง T หนึ่ง บวก N สอง T สอง โอเค รอบนี้ยากและต้องหาจำนวนนะครับ เพราะว่าสังเกตไหมว่าทุกข้อเนี่ยเขาให้ช้อยมาแบบ เอ้ย เขาให้เงื่อนไขมาเนี่ย อุ๊ย ถ้าเราหาโมลได้ก็ดี น่าจะง่าย อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาหาโมลกันก่อนเนาะ อันนี้ก่อน อันนี้เป็น N หนึ่ง แล้วกันนะ เนื่องจากว่าการหาโมลเราต้องทำในหน่วยกรัมนะครับ อันนี้ก็หารด้วยสอง ก็กลายเป็น ห้าร้อย โมล อันนี้ สามพัน หารด้วยสอง เพราะสองเป็นเลข เอ่อ จำ เอ่อ มวลโมเลกุลของไฮโดรเจน แก๊สไฮโดรเจนนะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย โมล นะครับ อ่ะ ได้แล้ว N รวมของเราก็จะกลายเป็นเลข สองพัน คูณด้วย T รวม เท่ากับ N หนึ่ง คือ ห้าร้อย คูณด้วย T หนึ่ง คือ สามร้อยสาม บวกด้วย N สอง คือ หนึ่งพันห้าร้อย คูณด้วย สามหกสาม อ่า แล้วเราก็จะมาหา T รวมกันเนาะ โอเค ข้อนี้นะครับ ถ้าเป็นครูแนะนำเนาะ ถ้าเจอในห้องสอบก็ยอมคิดเลขเถอะ แต่ถ้าเกิดตอนนี้ครูขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขไปก่อนนะฮะ อ่า มันจะกลายเป็น ห้าร้อย คูณ สามร้อยสาม บวกด้วย หนึ่งพันห้าร้อย คูณด้วย สามหกสาม ได้เลขนี้เนาะ แล้วเอาเลขนี้หารด้วย สองพัน ได้ ห สามสี่แปด เคลวิน หรือเอาเลขนี้ เอาเลขนี้ลบด้วย สองเจ็ดสาม จะได้เลข เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสเป็นคำตอบนะครับ อืม คำวิธีทำมันจะประมาณนี้นะครับ สำหรับกฎรวมแก๊สการทำโจทย์ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ